อันนี้ เสร็จ แล้วก็
พอแล้ว แล้วก็ขยี้มันอย่างนี้
อ๋อ
ปากใส่น้ำเกลือยัง ใส่เกลือกี่ช้อน หนึ่งช้อน ไม่หนึ่งช้อน โอ้ยบอกว่าสามช้อน
เอ๊ะ สามช้อนไหนอะ
นี่
ปรับก็ใส่นี้อยู่
อุ้ย นับเลขผิดประสาท
นี่ปุ๊ ไปข้างนอก
อ่ะขยี้มันนะ
ยี่มันเหรอ
ขยี้นะ เขาเปลี่ยนไป ออกไป
ที่ตกฟองใหญ่
ไม่ได้ให้มันเล่น
ไปล้างสระลงไป
ค่ะ
ว้า ดาดาดา แปลก อ่ะ
ตกกระมังไหนอ่ะ
อ้าวไม่ต้องเช็คกระมังก็ได้
ขันอยู่กับปาบ
ขันอยู่นี่
โอ้มาตักมา เอ้า มันก็เป็นปกเก่ง
นี่ไง
ปราบ เอาขันให้พี่ปาย
ปลาเอามา
ไปทางนู้นตักไปทิ้งทางนู้นหน้าบ้านนู่น
โลกแบบไปไหนดีอ่ะ อุ้ย ทำต่อเลย ป้าพี่บอกว่าให้ซักต่อที่ให้ขยี้อย่างนี้นะ ลองทำสิ